จะแคล้วคลาดปลอดภัย จะไม่มีอันตรายใดๆดอกลูกหลานเอ้ย นี่คือคำกล่าวที่ออกจากปากของหลวงพ่อคูณ ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ในพิธีปลุกเสกได้ยินกันอย่างทั่วถึง จากข่าวล่าสุดที่มีผู้วิ่งหนีระเบิดแล้วรอดออกมาได้ ได้แขวนเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นร้อยวัน ยังศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้น ถ้าเป็นเหรียญนิรันตรายที่หลวงพ่อคูณปลุกเสกมาเฉพาะ เพื่อแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งปวง จะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน เหรียญรุ่นนี้ได้จัดสร้างมาก่อนเหรียญรุ่นร้อยวันเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว เหรียญนิรันตรายหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ เนื้อทองแดงผิวไฟ ปี สามเจ็ด หลวงพ่อคูณท่านได้ทรงปลุกเสกเอาไว้ให้ พุทธคุณเด่นทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย นิรันตรายทั้งปวง รูปลักษณ์เหรียญนะครับ รายละเอียดของเหรียญนะครับ หลวงพ่อคูณท่านนะครับ จะเป็นนั่งแบบนะครับอ่าแบบเป็นนั่งสมาธินะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อคูณนะครับ จะออกเป็นคล้ายๆกับอ่าเหรียญรุ่นเก่านะครับ คล้ายๆเหรียญรุ่นเก่าเลยนะครับนะครับ มีรูปลักษณ์ที่สง่างามนะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อคูณจะออกเป็นคล้ายๆแนวเหรียญรุ่นยุคปีเก่าๆก็กล่าวได้นะครับ ด้านข้างนะครับจะเขียนหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญผิวไฟนะครับ เนื้อทองแดงนะครับนะครับ ปริสุทโธนะครับนะครับ อริยบทท่านคือเป็นการนั่งสมาธินะครับนะครับ เป็นปางที่ได้รับความนิยมนะครับ ส่วนหูเหรียญนะครับผู้รับชมนะครับ หูเหรียญจะเป็นหูแบบหูตันนะครับ จะไม่เป็นหูเจาะนะครับ ไม่เป็นหูเจาะห่วงนะครับนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่นะครับ ด้านหลังนะครับอ่าจะมีการเขียนนะครับอ่าวัดบ้านไร่เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะต้องตอกโค้ดนะครับผู้รับชมครับ ตอกโค้ดทุกเนื้อนะครับ เดี๋ยวทางช่องนะครับจะเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับอ่าเหรียญรุ่นนี้มีจัดสร้างทั้งหมดกี่เนื้อนะครับ เดี๋ยวทางช่องจะเล่าให้ฟังนะครับนะครับ มีตอกโค้ดนะครับ ต้องตอกโค้ดทุกเหรียญทุกเนื้อนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ ด่านขุนทดนะครับ นครนครราชสีมานะครับ ยันก็จะเป็นยันเฉพาะของหลวงพ่อคูณนะครับนะครับ ยันนี้ยันเฉพาะนะครับนะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะต้องตอกหมายเลข number นะครับ ทุกเนื้อทุกเหรียญนะครับนะครับอ่าอันนี้อ่ารุ่นนี้นะครับอ่าเหรียญอ่าเหรียญนี้ตอกเก้าเก้านะครับนะครับแปดสองนะครับ เลขสวยนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับนะครับ นี่นะครับสำหรับนะครับผู้ที่รับชมครับ เนื้อหาในการจัดสร้างนะครับ เหรียญรุ่นนิรันตรายแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งปวงนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับ มีจัดสร้างด้วยกันหนึ่งคือเนื้อทองคำนะครับสองคือเนื้อเงินนะครับสามคือเนื้อนวโลหะนะครับสี่คือเนื้อฝาบาทหรือเนื้อทองเหลืองนะครับห้าคือเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ นี่นะครับคือเหรียญนะครับนิรันตรายแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งปวงนะครับ ปีสามเจ็ดของหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ จึงไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผู้ที่รับชมครับผู้ที่รับชมครับ รับชมคลิปนะครับ ชื่นชมนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ฝากกดนะครับ ติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ทางช่องจะได้ดีใจเป็นอย่างมากนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ทางช่องจะได้นำพระเครื่องที่น่าสนใจนะครับ เพื่อเพื่อผู้ที่รับชมจะได้ชมพระเครื่องที่มีความรู้นะครับนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ